กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก มีเรื่องราวของมังกรน้อยผู้กล้าหาญตัวหนึ่ง นี่คือการเดินทางของมังกรตัวจิ๋วที่จะทำให้ทุกคนต้องทึ่ง เจ้ามังกรน้อยลูน่า มีปีกที่ยังไม่แข็งแรงพอจะโบยบินได้สูงลิ่วเหมือนพี่น้องตัวอื่นๆ เธอรู้สึกท้อแท้และไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ครอบครัวของลูน่าไม่เคยทอดทิ้ง พวกเขาคอยให้กำลังใจและสอนเทคนิคการบินง่ายๆ ให้ลูน่าพยายามต่อไป แล้ววันหนึ่ง พายุพัดโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง หมู่บ้านมังกรเสียหายหนัก รังของพวกเขากระจัดกระจาย มังกรตัวใหญ่หลายตัวไม่สามารถออกไปช่วยได้ เพราะพายุอันตรายเกินไป ทุกคนเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ในพายุที่บ้าคลั่งนั้น ลูน่าผู้มีรูปร่างเล็กจิ๋วได้จดจำเทคนิคการบินต้านลมจากพ่อของเธอ เธอกัดฟันตัดสินใจ ใช้ความสามารถพิเศษของเธอเข้าช่วย ด้วยกำลังใจจากครอบครัว ลูน่าบินฝ่าพายุที่บ้าคลั่ง เธอทุลักทุเล แต่ปีกน้อยๆของเธอก็แข็งแกร่งเกินคาด เธอรวบรวมวัสดุต่างๆ เพื่อนำกลับมาซ่อมแซมรัง และในที่สุด เธอก็ทำสำเร็จ น้ำเสียงอบอุ่น ซึ้งใจ ให้ข้อคิด ลูน่าได้เรียนรู้ว่า ทุกคนมีความพิเศษในแบบของตัวเอง ปีกของเธอแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จากความมั่นใจที่ได้รับ และความรัก การสนับสนุนจากครอบครัว คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วคุณล่ะ คุณมีความพิเศษอะไรในตัวเอง และใครคือพลังใจสำคัญที่สุดของคุณ